ค่ะก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยค่ะมื้อนี้ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ นำพาพ่อพี่น้องมาฟังปู่ตาช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ ค่ะจังไดเฮาก็ไปรับชมรับฟังปู่ตาช่วงบ่ายๆนำกันค่ะ
บ้าบ่ถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า
สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่คุ้มครองปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าฟ้าปู่เจ้าทองหนึ่งครั้งแต่งขันหักเราหาคุณปู่ตาปู่
เออมาครบชุดไข่นอก เหลืองอารามตาว่าบอกเขืออื่นค่ะ
อืมสะออนหลายงามหลาย
จังถือแล้วไหมใช้ครบจังถือแล้ว
คืองามแต่ปู
มันจังถือหมามาหมอดื่ม
ครับคร
โอ้
เออั
หมานหมานห
บ
เอารับขันอีนางนักน้อง
มาน
มือมองพ่อมือมองหลัง อันมือไม่ขันมือมองแล้วพอจังเบาจะเป่าเบาหมารับขันทักก่อน อ่ะว่าจังไหนอีนางนักน้อง
บูชาองค์ปู่ก็ถวายเครื่องบูชา
อันมืออีนางนักน้องอีพอเอ้ยใจก็อยากต่ออยากแค่จับถังน้ำอีพอว่ามือได้ได้กับมือได้ดีอยู่รีพอว่าทาง หักไป เต็มหอมร่อมมือถวายถางน้ำอีพอว่าทางบูชาน้ำว่าทาง บูชา ท้าวเวสสุวรรณไปป้องกันพยานอันตรายให้ไปประทานโชคลาภประทานโชคประทานหมาเดี๋ยวพ่อจะหยิบให้รับตาหยิบก็ได้นะเขาอีนางมากหมอห้ามนะ ถามว่ามักองค์มันองค์นี้ไม่ได้มักก็ได้ พ่อต้องเป็นคนกำหนด
ค่ะ
ใครจะไปด้วยองค์ไหน
เอาเฮาคือเอาแล้วนี่คือบ่ให้เพิ่นหยิบให้
เออ องค์ไหนจะถือเป็นถือมงคลให้อีนางนาคน้อย
อืม
อย่าไปเลือกสองบาท
องค์นี้ว่าท่านว่าองค์นี้เอาสององค์แล้วพ่อนะว่าท่าน ข้างขิ้งวงก่อน เออจังคือก็ได้ ของอีนางนางเนาะอืมนี่แหละเอาไปพักกระบูชาแล้วอีนางนางเนาะเอออืม ให้ไม่โขกไม่รักไม่โขกไม่มาสุขภาพแข็งแรง บัดนี้แหละบัดถึงได้ปลดเปลี่ยนหนึ่งจริงด้วยท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ส
สาธุ
อืมอนุโคมประทาน
าธุสาธุปู
สาธุ
พร ว้าย
เป่ามาทางหลังผมเด้อปู
อืม
เป็นจังไหนคือมือจังถือ
เด้อ ยังละปู
อืมอืม
มีบาร์โค้ดด้วยนะ
อืม
มีบาร์โค้ด
อ่าที่เด็ดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวว่าท่านบอกเขาไว้ก่อน
แม่คืออำไว้เนาะ
โอ้ ยอีพอกำลังรุนมาท่าน จะหัวปีจะหัวปีใจเร่ง ของอีนางนาคน้อยได้แล้วเป็นสิริมงคลมาบัดนี้ของอีนางน่ะ
อ่าพวงมาลัยมาให้ปู
ร่วมถวายดอกไม้พวงมาลายดาวเรืองนะพ่อนะ ดาวเรื่องหันเฮืองหันหงแล้วลูกเด้อ
อ่า
ให้จะเริ่มก้าวหน้าเฮ็ดอีนังให้ทำเฮ็ดเฮ็ดถึงแล้วลูกเด้อดังใจปรารถนาหุ่งเฮืองเหลืองเหลืองหรือเปล่าลูกเอาพอรับให้เราแล้วลูกเด้อ
อ่า
อะเป้าให้พ่อ เรียบร้อย
อ่าอันนี้สร้างปู่เวสสุวรรณนำแหน่
บ้าง เอออันนี้
ค่อยหอยค่อยแขนไป
อีนั่งราว่าอยากถามข่าวเวทุวันน้ำเด้อพอเด้อหอยแข็งกันไปด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยใจอันเป็นกุศลอยากเคยอยากถางอยากร่วมถางน้ำเพิ่นจะไม่ฉะอ่อนหลายอีพอว่าทาง
จ้าสะออน
โอ้ยจะมาพวกขาจากมีเงินก่อนหลายว่าทาง
แม่นปู่
ว่าถึงมากนี่ล่ะพ่อถือเคยหายมีเงินก่อนแล้ว
เป็นตาได้นำเพิ่นบ่ปู่
ได้ค่ะตัวว่าหันได้หน่อยเดียวอีพอ
คือสุนยาก หน่อยก็สร้างอยากสร้าง
ได้บ่ทอเสียดอกพอแต่ว่าอยากคืออยากคือน้ำเพิ่มว่าทาง
แม่น เออ
ถามว่างวดถึงมาเดี๋ยวพอที่ให้โชคให้ลาภแล้วลูกแล้วสมใจปรารถนา
จ้า
อยากมาเฮ็ดมาถางท้าวเวสสุวรรณว่าทาง เพิ่นพาถางนังลูกนางเบิ่งลูกก็อนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นว่าทางจังมันอยากเฮ็ดอยากถางเนาะลูกเนาะ
จ้า จ้า
เอาเดี๋ยวพอที่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานอีนั่งล่ะ เอองามถึงเมื่อบานเนาะลูกเนาะเออให้ไปต่อทึ่งปอห้องจะเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วลูกเนาะ
จ้า จ้า
เก้าสิบเจ็ดบาทของอีนั่งล่ะเออด้วยใจเป็นกุศลว่าทางห้างวดถึงมานี่ห้าได้เฮ็ดก่อนง่ายก่อนโตคือเพิ่นว่าทางว่า
แม่น
ใจอยากเฮ็ดอยู่ได้พอแต่ว่าขึ้นราคามันหน่อยว่าทาง
จ้า
หน่อยแต่มากเรื่องน้ำใจเนาะลูกเนาะ
จ้า
หาพอกับขอให้ลูกให้ร้านแต่เริ่มแต่เริ่มเด้อลูกเด้อให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยวันที่สอง
สาธุ
ให้ไปยึดไปจับเลขถ่ายถึงนี่เก่าแล้วลูกเด้อเลขถ่ายถึงนี่เก่าแล้วลูกเด้อ
อืม
มีเก้าแล้วก็มีรางวัลด้วยเก้ามันเก้าอะไรพ่อว่าทานว่าอืม พอมันมันถุงเก่าบ่พอของเก่าถุง พ่อว่าสิไปติดให้มันออกอยู่ได้มา อืม
อืม
กระถาเบิ้งออกบ่ออกกระถาเบิ้งว่า
สาธุสาธุ สาธุ
พอสิติดให้มันออกได้บ่มาว่าหันพ่อติดว่าหันมันออกมันก็บ่ออกอีหลีล่ะ
อืม
งวดนี้เพราะว่าสิไปติดให้มันออกนะลูก คิดว่าอยู่นะคิดว่าอยู่นะเนาะลูกเนาะ
เออ เออ จ้า
เออให้อีนั่งหลับไปยึดไปเชียงเบิ่งแล้วลูกเด้อทำรับโชคลาภพ่อมึงลูก
จ้า
เพราะเคยเว้นหายบ่มีแล้วลูกได้อยู่หรอก
จ้า
งวดที่มาถามว่าได้หลายกว่าเก่าบ่ได้
ให้ได้หลายกว่าเก่าแน่
ได้อยู่เด้อเด้อได้หลายกว่าเก่าหลายพันเท่า
สาธุสาธุ
หลายพันเท่าก็แล้วกัน
สา
มาลูกมาเอาได้แล้ว
ธุสาธุ
อ้าววางนี่ของครูแหละ
ของเสียเอกจะกองกอง
บักเสียเอกว่ะ
จ้าตามสัญญาจ้ะปู่
ตั้งหากว่า
จ้าต่างหากจ้า
ร่วมกันว่ากับอีนั่งกองกอยเจ้าทำบ่แล้วนะ
ร่วมกันจ้ะปู่
โอ้ยร่วมกันอีพอว่าค่ะ เดี๋ยวนับก่อนมันคือลำเอียง อันนี้ของรายชื่อผู้ใด
ของลูกกับของเสียเอกปู่
มันคือเขียนตรงไงแต่ถ้าของจับของ บักเสียงเอกกับอีนางกองตอง ร่วมสร้างถวายท้าวเวสสุวรรณหนึ่งหมื่นบาท อย่าพอนะมือไม่ถือโคปัง
โอ้
ยันตูไงเนาะของจากของ
หนัก
ของผู้อื่นอ่านว่าออกกระตาม
หนักหลาย
หนึ่งวันสองคู่ three four five อันนี้ไฟเราเด้ ว่ามันไฟโดดละ one two three four five หก ใครอยู่ เออวันนี้หายมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาสุขภาพแข็งแรงเด้อหายเงินไหลว่องหายทองไหลมาเด้อบักเสียเอกเออหายเต็มรถรน
สาธุสาธุ
ร่นรถ งวดนี้มาคือได้หลายเถอะ
อืม
ได้หลายนะ ขั้นหายติดยังคือได้หลายนะ
ครับปู
จ้า
พอไปต่างประเทศอีกก็ใกล้เราหรือพออย่าเปล่าถาม ยังไม่ถึงวันเนาะ
ครับ
จ้า
อืมเอาอันนี้ถามมาบักเสียเอกกับอีนั่งก็กอยได้บ่ได้อยู่ เออได้หลายบ่ได้หลายเป็นหยังคือได้หลายคือหลาย ขั้นคือหน่อยบ่ได้หลายนะ ถามมาพอ เออถึงมีโชคมีลาภก็ไง ที่ชื่อไว้มันแมนไปบ่
อืม
บักเสียเอกคือไว้บ่ท่านแมน
เอาแม่นนะปู
อีนั่งก็กอยคือไว้แมนเนี่ย
อืม
หมาเต็มบ่ไฟสวยเขา
<laughs>
ผ่าน บักหัวหน้าบ่ท่านได้
ลองวันหนากำลังสอบถาม
บักร้องหัวหน้าอีนางร้องหัวหน้าบ่ท่านผ่านได้ เดี๋ยวจะมีติ๊บให้อยู่นะรองหัวหน้านะ
ปูค่ะ ยิ้มค่ะปูค่ะบักใหญ่เลยค่ะ
เอฟซียิ้มแล้วรวยร่วมถวายปู่
อ๋อ มางานค่ะ มางานค่ะอ๋อมาสวยงามป่าที่โท ป่าที่โทป่าที่โทป่าที่ท้ายเขียนตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพ่อว่า
ครับผม
เขียนได้คือได้เขียนร้ายคือร้ายคนเดี๋ยวพอเบิ่งก็เริ่มเขียนได้ยิ่งว่า ข้างหน้าว่ะ ทำรานทึกติพรมวยมวยมวย บ้านดีกับมึง
อันนี้ก็เอาออกเลยนะเหี่ยว
บ้าน อีหยังล่ะ สุภาพรกับมึง
ครับผม
โอ้จนตาได้มาลูกเนาะ หลายคือเสียงเรียงน้ำมาลูกเด้อเดี๋ยวพอจะอ่านมีหากระดาษป้าอ่านเดี๋ยวนี้คือถือว่าได้ฟังเลยหรอกอืมมันหลายมาลูกเนาะเอาพอร่วมอวยพรมาลูกนะ
ครับ ครับ
ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องมาชอยโดนบันดาลให้ลูกให้ร่างคือร่วมถังไม่ได้คือได้เพียงหนึ่ง ให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนเด้องวดที่มาอาจจะเริ่มจะเริ่มเลย
สาธุ
อ่ะได้แล้วล่ะเอาเอาไปไว้ยายมันปิวแล้วแม่ตะใบเหลือง ปิวว่าได้ละอืม เหมือนไปบ่า
บ่จ้ะปู่
ผู้ใดอีกบ่
ของเสิร์ช
ของลูกเขียนยังไม่ได้แล้วเลยจ้ะ
เออ เขียนบ่แล้วก็เอาชุบมาเขียนแล้วก็ขึ้นมามาปึก
จ้าปู่
แต่เขียนออกจากตัวน้ำมันเต็ม เต็มก็เขียนมันเฟียดออกค่ะ คือได้คือได้หรือชั่วโมงแค่นั้นบ่เป็นนะ
เขียนว่า
ได้บอกได้ถอนก็บ่เท่าเลยนอนเก้าศูนย์เนี่ย
เศร้าศูนย์
จ้าปู่
พอเมื่อคืนได้เก้าศูนย์นะพอ
อันนี้
ดีใจคักด้วยว่าฉัน
เขียน จ้ะเดี๋ยวลูกเขียนต่ออีกจ้ะ
เขียนบ่ทันปู่
อันนี้เขียนบ่ท่านอีพอว่าฉันได้ชื่อได้เขียนขาดขาดเขินเขินโตน้อยน้อยแบบนี้อ่านจักถือออกบ่ออกว่าหันมาขึ้นมากองกองง่ายไง
ปู่
บาดนี้คือว่าจังไรเนาะมันทวันก็ไม่แล้ว นายธนาเดชก็ไม่มีหยังแล้วว่ามึงอุ้ยปุ้ยบาดนี้เดี๋ยวสิสะกดจิตเบิ่งก่อน มาคักมาไงเอา เอาหันมือโขกมือหลังมือโขกมือหมันทุกขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยแล้วลูกแล้วพ่อจะพิจารณา
จ้า
เออไร่คือไร่เสียงเอาคืนไว้ได้เมื่อทุกคนนั่นแหละแล้วลูกเด้อ
จ้า
เอาจะเริ่มจะเริ่ม
สาธุสาธุสาธุ
อ่ะวางมือเอาไปไว้ เออมือแรงเอาคืนมาอีกเด้อ
จ้า
จ้า
ว่าคืนมาว่าไรเรื่องน้ำตอนนะ
ปู่
ตอนทอดบ้านไรพอ
แตงโม
จ้า
พ่อว่าไรเว่าเลยเว้ยพ่อเว่าอื้อหรือเว้ย
เอาเทียนแต่ง แต่เรามีเทียนด้วยปู่
โอ้ ยอีพ่อเอิญงวด ว่าคือโพดคือเกินแค่พอว่า คือโพดคือโพบักโมบักแต่งเนาะพอเนาะบักแต่งเออมันเนาไปตามน้ำว่าเป็นหยังบอกว่าแต่อีนางแต่งโมนางเขียนนางถือไว้อยู่ว่าสั่ง
จ้าปู่
อ้าวบาดนี้ได้คือได้เสียงเรียงน้ำบ่ท่านเร็วดอกพอท่านบ่จักเหรียญบ่จักคนฝากร่วมบุญมาว่าท่านด้วยใจเป็นกุศลเด้ออีพอเอ้ยจังมันคนสะอ่อนอีพอจังมันอีพอเป็นตาหักตั้งแต่เมื่อคืนนี่ว่า
ค่ะ
หยอกอีพอเมื่อคืนเลยว่าท่าน
อืม
ตั้งแต่เก่าเก่าศูนย์ออกมานี่หยอกอีพอเมื่อคืนตื้อขึ้นมานั่งเบิ่งอีกชื่อหลายว่าท่าน เฮ็ดจังไรกับบ่คักแต่ผัวเจ้าของกับบ่สนใจปานพอเลยเจ้า มันเป็นหลายเถอะลูกหลานพอ คักแน่เนาะ อ่ะ ให้ไม่โชคไม่รางไม่โชคไม่หมานให้รำรำด้วยด้วยทุกผู้ทุกคนทุกขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อด้วยอามิสงส์ผลราบุญ ได้นำชงลูกร้านบ้านเมืองหาเจ้าทุ่มกินเย็นว่าไรราคารั่นฟันแท่งกันเด้อลูกเด้อให้มีเงินเก็บเงินกำทุกผู้ทุกคนให้รำให้รวยให้ได้ช่วยกันเทศกันสั่งทั้งพุทธศาสนาเอาจะเริ่มจะเริ่มลูก
สาธุจ้าปู่
อ้าวอันนี้พอพิจารณาแบบมือแรงเอาได้คือได้เขียนถึงไว้เด้ออีนั่งว่างนอน เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาแวบเดียวพ่อที่ ที่นกเป็นนกชื่อไม่เป็นใหม่คุณได้มันธรรมดาเลยชื่อเงินเป็นทองคุณได้ชื่อช่างชื่อเลขเลขบาทชื่อช่างชื่อเลขเลขบาท บาทนี้จิ้มใช้ตัวเลขก็เป็นเงินได้มันว่ามันธรรมดาเลยเห็นบอก
จ้าปู่
มีแต่นิ้วเงินนิ้วทองได้ มันว่ามันธรรมดาหรือบอกเสียเลยได้เฮ็ดคือพอได้อืม
<laughs>
โอ้ว่ามันธรรมดาเห็นปะ
ครับ
ที่นี่ก็เป็นเงินที่ทั้งนี้ก็เป็นทองมันบอกที่นั่งหลังเนาะ
จ้าปู่
เพราะฉะนั้น ลูกร้านใดไม่บุญมาห่วงทางกัน การนอนบุญนอนกุศลนะลูกเนาะ บุญกุศลเพราะเราบุญนี่ว่าโต๊ะถือผู้ร้ายโต๊ะถือกับของนั่น เพราะว่าจะของถือกับของใดแล้วลูกเด้ออธิษฐานจิตยุกไก่ยุกไก่กะอธิษฐานจิตขอเพิ่มผ้าบารมีปูที่ผาขาวปูตา ปูคุ้มปูบุญคุ้ม ผู้รักคนกับทุกหนักว่ามีอันตะกินอีพอเอ้ยว่าท่านอธิษฐานหอดอีพอได้อีหวีว่าท่านได้ปบเปียกหนึ่งชิ้นเออหน้าเมื่อใดแล้วเออก็จะลืมตัวแล้วลูกเด้อเออเฮ็ดตามคำมันท่านว่าที่เฮาเคยบอกร้านว่าจ่าบอกมาตั้งแต่ก่อนบ่มีจักบาทจักทะลึงเออหน้ามือแล้วก็เออกูเสียดายเว้ยสูว่าท่าน บ่ให้พ่อก็บ่ฮู้จักหรอกว่า พ่อไม่รู้ แต่ คำมันสัญญานะ คำเบาคำวางว่าจ่าออกไปแล้วลูกเด้อ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะลูกนะตราบไหนที่เราพลาดพลั้ง
เดี๋ยวโทรกลับเด้อจ้ะ
ไม่มีโอกาสอีกนะลูกนะจะมาอ้อนวอนขอพ่ออีกไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวโทรกลับจ้ะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาทางไปเรื่อยๆเฮาถือได้ไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
กำลัง
จ้า
เพราะฉะนั้นให้สังวรจิตสังวรใจ
ค่ะเดี๋ยวโทรกลับเนาะ
ให้คิดได้ลูกก่อนเฮาถึงมีมือนี่ได้ก่อนเฮาถึงมีเงินก่อนโตได้ เคยอธิษฐานนำไผเคยอธิษฐานนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ลูก ว่าอยากเฮ็ดอยากถางอยากร่วมบุญน้ำเพิ่มในเมื่อเฮาได้มีตื่นมีมือเรากับพิจารณาเด้อลูกเด้อการทำบุญพ่อไม่ได้บังคับแต่ขอให้ลูกหลานคิดเอา คิดในทางที่ดีบารมีก็จะเกิดแล้วลูกเด้อยิ่งให้ยิ่งได้ บ่เห็นแก่โตบ่เห็นแก่ไร ทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาฟ้าดินเพิ่นมีหูมีตาเพิ่นสิประทานพรนะลูกเด้อเพิ่นประทานพรโชคลาภท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่ธรรมดานะพ่อจะบอกให้นะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยใครทำได้ ว่าอึดอยู่อึดเกิด ผู้ใดเหตุใด สัญญาช้าบานกับพร รับปากกับเพิ่นอืมรับปากแหละไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ ทำให้ได้ ขอได้แต่ทำให้ได้ก็แล้วกัน ถ้าเมื่อไรขอได้อืมขอได้แล้วก็ตามเอาอืม ภาษาลูกปั่นว่าค่ะภาษากูอธิษฐานก็คือกูว่าได้ไปเว่าอยู่หออยู่ห้องว่าค่ะ กูรับคนคิดจังสี่นะ มีนะลูกมีนะอืมมีเยอะอยู่ แต่ว่ามาทำนึกได้กับหมดทุกอย่างคือหรอวะอืมจังว่าสารภาพผิดนะลูกนะ เพราะฉะนั้นอืมลูกร้านโปรดพิจารณานะลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมีจริงจิตวิญญาณมีจริงขั้นจิตวิญญาณบ่มีจริงพอบ่สามารถที่ได้ทางแดนสวรรค์นรกให้ลูกหลานเบิ่งได้ เพราะฉะนั้นเพราะว่าความเจ็บความปวดก็อยู่ที่ลูกที่ร้านไม่ราตายไปทั้งขานก็ไปจูดตีเผาเหลือแต่จิตวิญญาณมานั่งโศกนั่งเถ่า เออว่ามีทางสิไปจะสิไปหอมไหนจะเขาสิรากลงนรกอีพอเออ ทรมานข้าง ควรข้างห้องโอดห้องโอ้ยเออคือถึงคุณพ่อคือถึงคุณแม่คุณครูบาอาจารย์คือถึงพระพุทธเจ้า เออในเมื่อมันช้าแล้วเฮาบ่สามารถที่ย้อนอดีตกลับคืนมาเฮ็ดได้ ในปัจจุบันเฮาเฮ็ดได้ก็พากันเฮ็ดกันสร้างแล้วลูกเด้อยังไม่ช้าเกินไปเงินทองของนอกกายไม่ตายหาได้เราได้งวดนี้หกล้านงวดหน้าเราอาจจะได้สิบสองล้านก็ได้ถ้าทำตามสัญญา วันนี้เราได้หมื่นวันหน้าเราอาจจะได้แสนก็ได้ถ้าทำตามสัญญาถูกต้องไหมลูก
จ้าปู่
ผู้บางคนอยากได้หลายหลาย พอขอจักสิบแปดล้านได้เออสิถวายพอดอกจักร้อยหนึ่งว่าค่ะ เนาะ
จ้า
แม่แต่ว่ามันพอ ร่องไปขอบอกเสียเองว่าว่ามันสิหาย เพราะว่าปฏิเสธตั้งแต่ว่าท่านขึ้นบันได เนาะ
แม่นจ้ะปู่
น้องไปขออีนั่งกองกอยว่าเมืองดู เอื้อยเอื้อย เอื้อยเอื้อยผู้ฟูงามแท้ น้องขอจักแขนไปเด้อเอองวดหน้ามาน้องสิหารเครื่องดอก อนุมัติเร็วขึ้นอย่างนี้นะ บ่มันธรรมดาแล้วอีนางกองกอยก็ได้ เออจิตวิญญาณกับคนกับว่าแตกต่างกันดอกอืม เพราะว่าอยากให้ลูกร้านเฮ็ดลูกร้านทางคนจังประทานพ่อมาแบบนี้แล้วลูกเด้อเงินคำกำแก้วก็ได้มาก ได้มากหย่อนนังอืมเงินเทวดาเห็นบ่ เงินเทพเจ้าเงินท้าวหูจักท้าวหยังท้าวเวสสุวรรณ อืม กำลังเปิดขุมทรัพย์นะลูกนะ เปิดคุ้มทรัพย์ให้ลูกร้านได้ทางแรงทวันนรก เงินบ่อึดบ่อยาก เพชรนึ่งจึงดาเป็นบอเป็นบอเรื่องของเราขั้นเฮ็ดถูกต้องเบิก